พาไปเที่ยวหุบเขานรก Jigokudani ที่ฮอกไกโดที่วิวสวยมากจนต้องหันมาถามตัวเองว่านรกยังไง หุบเขานี้อยู่ที่เมือง Noboribetsu ก่อนเข้าไปด้านในเราก็จะมาดูเส้นทางกันก่อน เพราะช่วงที่เรามาเนี่ยก็จะมีหิมะตกหนักบางเส้นทางก็จะปิด คือที่นี่ที่ถูกเรียกว่าหุบเขานรกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าน่ากลัวนะคะ แต่ว่าเพราะภูมิประเทศมันแปลกตาเหมือนหลุดมาอีกโลกนึงนี่เลยค่ะ ระหว่างทางที่เราเดินก็จะเห็นเป็นไอร้อนพุ่งมาจากใต้ดินพร้อมกลิ่นกำมะถันตลอดเวลา คือที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่หลงเหลือจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อหลายหมื่นปีก่อนนะคะช่วงที่เรามาก็จะเป็นช่วงที่หิมะตกพื้นลื่นมากต้องเดินอย่างระมัดระวัง
และ
นี่คือท่าเดินของคนที่กลัวลื่น ซึ่งทั่วทั้งหุบเขาเนี่ยก็จะมีช่องเปิดแล้วก็บ่อไอเดือดนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ที่คอยพ่นไอน้ำตลอดเวลา อันนี้เราก็จะเดินมาถึงจุดสำคัญที่เขาเปิดให้ชมในวันนี้นี่ก็คือบ่อน้ำพุร้อนบ่อนี้ก็จะอุณหภูมิ 80 องศาแล้วก็เต็มไปด้วยธาตุเหล็กตลกที่แบบมีป้ายว่าห้ามโยนเหรียญลงไป และอันนี้เราก็เดินมาอีกเส้นทางหนึ่งที่เขาเปิดวิวระหว่างทางก็สวยไม่แพ้กันเลยแล้วก็มาเจอรูปปั้นแกะสลักพระโพธิสัตว์กวนอิมที่มีอายุมากกว่า 300 ปี เอาเป็นว่าใครที่มาเที่ยวฮอกไกโดแล้วอยากเห็นธรรมชาติที่ไม่เหมือนที่ไหนห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาดเซฟคลิปนี้เก็บไว้เลย